ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูครับวันนี้ครับอยู่กับผมครับเจิ้นนั่นเองครับซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมามูกันที่สมุทรปราการย่านบางปลานะฮะซึ่งวันนี้ครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองตลาดนัดเรือบินนั่นเองครับบอกเลยครับว่าที่นี่ครับมีเจ้าแม่ตะเคียนทองถึง3องค์ใน1ศาลนะครับแล้วก็สามารถขอพรในเรื่องของโชคลาภการงานค้าขายนะครับปังๆได้ทุกเรื่องเลยนั่นเองครับแต่ว่าท่านที่จะให้ผมมาบอกประวัติความเป็นไปเป็นมาอาจจะบอกผิดนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเรายังนัดพี่คนหนึ่งครับชื่อว่าพี่เล็กนั่นเองครับที่จะมาให้ข้อมูลรวมถึงเคล็ดลับการมูแบบเด็ดๆด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราไปเจอพี่เล็กกันเลยดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เล็กแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กครับก่อนอื่นอยากให้พี่เล็กเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของศาลแม่ตะเคียนนิดนึงครับ
เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะสมัยก่อนก่อนที่แม่จะขึ้นมาจากพื้นดินแม่ได้ไปเข้าฝันคนชื่อยายแก้วแกบอกว่าอยากจะขึ้นจากพื้นที่ตรงนี้ช่วยเอาแกขึ้นหน่อย
ครับ ครับ ครับ
พอเช้าขึ้นมายายแก้วก็มาเดินดู จนเจอแง่งไม้โผล่มาแค่แง่งเดียว จนยายแก้วคิดว่าใช่แล้วอันนี้คือแม่ตะเคียนทอง ก็ไปตามชาวบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ไปขอแรงคนงาน ให้มาช่วยขุดจนเห็นเป็นท่อนไม้ท่อนยาว แล้วก็ใหญ่
ครับ อ๋อ
ก็ทำพิธีเพื่อจะเอาแม่ขึ้น แม่ไม่ขึ้นจนในเวลา
ครับ
10:09 น
อ๋อ
เป็นเวลาขึ้นของเขา
ครับผม
ดึงทีเดียวขึ้นเลยทั้งท่อน แล้วก็มาปลูกเป็นศาลาสังกะสีเล็กๆ คุมแค่หัวไม้แม่ เพื่อให้แม่ได้อยู่ตรงนั้น เป็นเวลานานมากเลย จนมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงงานน้ำตาลทราย เขามาขอหวยแม่ว่าถ้าเขาถูกหวยรางวัลที่1 สมัยก่อนเป็นเลข7ตัว
ครับ
7ตัว หายากนะ7 ตัว
ใช่ 7ตัวจะยากกว่า6
ก็มาขอว่าถ้าเกิดลูกถูกรางวัลที่1ลูกจะมาสร้างเป็นศาลาไม้หลังใหญ่ให้แม่ เขาก็ไปซื้อหวยถูกรางวัลที่1แล้วเขาก็มาสร้างศาลาให้แม่จริงๆ เป็นศาลาไม้หลังใหญ่หลังหนึ่งอ่ะ
ครับ
แล้วก็เอาแม่มาอยู่บนศาลาหลังนี้ เสร็จแล้วมีวันหนึ่งเจ้าของที่ตรงนี้เขาจะมาบุกเบิกตลาด จะเอาแม่เนี่ยย้ายไปอยู่หน้าวัด ซึ่งแม่น่ะเขาไม่ไปบอกว่าเขาขึ้นตรงนี้เขาจะไม่ไปไหนเลย เจ้าของที่ขึ้นไปไหว้แม่ โดยที่มีงูเห่า3ตัวโผล่ขึ้นมาหลังไม้ โผล่ขึ้นมาเลยเป็นแผ่แม่เบี้ย3ตัว เขาก็สงสัยเขาก็ไปหาร่างทรงไปหาหมอดูเขาบอกว่าแม่ต้องการอยู่ตรงนี้ไม่ต้องการไปไหน
ครับ
โดยที่ไม่ต้องการจับย้ายด้วย เจ้าของที่เขาเลยบอกว่างานเขาก็จะไม่ย้าย แต่จะสร้างแม่ให้ใหม่ แต่เมื่อก่อนแม่มีองค์เดียว
ครับผมเลยจะถามเลยว่า ตอนแรกที่เราเห็นตอนนี้คือมี3 องค์
3 คือพอเขาบุกเบิกพื้นที่ปุ๊บ ตรงฝั่งนู้นมีองค์หนึ่งฝั่งริมนู้นก็มีองค์หนึ่ง ก็จับมาอยู่กับแม่ด้วยกันทั้ง3องค์นี้พออยู่3องค์แล้วไม้ทั้งหมดมันเยอะมากมันก็ทำให้ศาลาหัก
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยสร้างพื้นที่ตรงนี้เป็นมูลค่า2 ล้านบาท
โอ
แค่ตรงนี้นะคะแค่ศาลาตรงนี้
้ ครับ
ให้แม่ทั้ง3องค์ได้อยู่ด้วยกัน
อืมแล้วแม่แต่ละองค์ชื่ออะไรบ้างครับ
แม่อุบลรัตน์แม่กัญญารัตน์แม่สิริมายา
อุบลรัตน์ ครับองค์ไหนคือแม่อุบลรัตน์ครับ
ไม่อยากบอกเลยอ่ะกลัว
จริงเหรอ
แบบประเภท ชอบลงแบบมาลงเป็นร่างทรงเพราะว่าที่นี่พี่เล็กจะติดป้ายว่าห้ามลงทรง
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าแม่ที่นี่จะไม่ลงร่างใครจะไม่ลงทรงร่างใครเลยจะไม่ประทับร่างใครนอกจากว่าเขาจะมาสื่อผ่านพี่เล็กคนเดียว
ครับ อ๋อ ครับส่วนมากจะมาขอพรเรื่องอะไรครับ
เรื่องการงานสุขภาพร่างกายหรือว่าคนในครอบครัวมีปัญหาตกทุกข์ได้ยากค้าขายไม่เกิน3วันได้ทันทีเลย
ครับ อา และส่วนเคล็ดลับในการขอพรล่ะครับ
อันดับแรกพี่เล็กจะบอกว่าถ้าคุณจะขอพรก็คือเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วคุณก็ไปนั่งเล่าให้แม่ฟังลูกเป็นอย่างนี้ลูกอยากได้แบบนี้ลูกต้องการแบบนี้เหมือนลูกคุยกับแม่
ครับ
บ่นให้เขาฟังแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราเอง
พี่เล็กครับหากใครที่อยากจะมาไหว้ขอพรนะครับศาลตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดนัดเรือบินบางปลา43ตลาดนัดเรือบินเลย
ครับ ครับเวลาเปิดปิดอะครับ
ศาลแม่จะไม่ปิดนะคะจะเปิดตลอด24ชั่วโมงแต่ว่าพี่เล็กจะติดป้ายไว้ตอนช่วงเวลา3โมงเย็นถึงตี 5ว่าใครมาไหว้ขอให้ไหว้ได้แต่ไม่มีการจุดธูปให้ไหว้ด้วยมือเปล่าเพราะว่า1คนดูแลอย่างพี่เล็กเนี่ยกลับบ้านแล้วดูแลไม่ได้ถ้าเกิดมีไฟไหม้หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเงี้ยแล้วมันจะเสียหาย
ครับคุณผู้ชมครับใครที่อยากไหว้ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทองครับก็อย่าลืมครับจะมาที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองได้เลยครับอย่างที่พี่เล็กได้บอกไปที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีแม่ถึง3องค์นะครับให้ทุกคนได้ขอพรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินทองความเมตตาแล้วก็สุขภาพหรือว่าได้ทุกเรื่องเลยนั่นเองนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก้องซด
พชร์มู